ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້ຢູ່ກັບຊ່ອງ BINLY STUDIO เนาะ มื้อนี้เราก็จะมาเฮ็ด vlog ตั้งอัน vlog แลงของทุกๆมื้อที่ว่าเราอยู่นี่เนาะ ว่าเราเฮ็ดกิจกรรมแหน่ในเวลาว่างเนาะ มื้อนี้แต่ละแลงเราจะรดน้ำ ซึ่งว่าเราจะมีสวน สวนปลูกผักนี่แหละบ่มีหยังหลายเนาะ ไปเบิ่งกันเลย
เราจะไปเบิงเลยเนาะตอนนี้ มาเลยมาเลย ประตูอ่ะ ประตูมาสิ
นี่เนาะ ตอนนี้ก็มาอยู่ในสวนผัก ผัก ผักคะน้าเนาะ
ฮะ
ผักคะน้าจ้ะ
คะน้า
ผักคะน้าว่ะ
คะน้าหรือคะนา
ผัก ผักกาดนาเออผักกาดนาแม่นเหรอ
เออผักกาดนา
นี่เนาะก็ปลูกได้
อืม
ได้โดนแล้วตัวนี้เนาะ ตอนนี้ยังพันได้รดน้ำจักหน่อยเขาสิมารดน้ำเนาะ
อ่ะหดน้ำกันติว่ะ
จักหน่อยก่อน
บ่นะหดให้หดให้ผู้ชมเบิ่งเลยหดแนวใดเด้อ
เออก็รดตักใส่บัวแล้วก็รดเลย มันกำลังใหญ่แล้วตัวนี้กินบ่ทันตัวนี้เนาะเฮ็ดเมนูหยังก็แซ่บทั่ว ใส่หมูกรอบบ่หมูต้มอิหยังเนาะแล้วแต่คนมักตอนนี้ยังบ่ได้รดน้ำ
มีตัวใดเด้นี่
ผักกาดนาแล้วก็ฟากนั้นจะแม่นาผักโขม
ผักหอม
ผักโขม
เอ้าผักหอมคือเรื่องแท้
ผักโขมที่ว่าอันบ่ได้อันนั้นบ่ได้รดน้ำดูมันจะเลยเหลืองเลยแก่เนาะตรงนี้เพราะว่ามันจะปลูกก่อน แล้วเรากินบ่ทันหั้นนะก็เลยว่าเป็นจั่งซี้ธรรมดาจะกินไปส่วนหนึ่งแล้วตัวนี้เนาะ
อืม
บ่ค่อยได้มีเวลารดเนาะมีแต่งานกับงานตอนนี้นะงามกินที่ว่าของตัวเองปลูกเองนะโคตรภูมิใจเลย เป็นส่วนน้อยๆโอ้ยแขนบักใหญ่ละ
ผักดีผักงามผักปลอดสารพิษ
อันนี้ก็
โธ่
อันที่ว่าปอดกับบ่ปอดเนาะอันนี้นะใส่ปุ๋ยหน่อยหนึ่ง
ขายผักอยู่ตลาด
เอามีคนมาเอาล่ะ
ผักปลอดสารพิษเด้อผักปลอดสารพิษเด้อครับต่อสามปัญหาพันได้บ่ปุ๋ยมันแห้ง
เอาเอาไหม เอาไปให้
อันนี้น้องบี้ยังโสดอยู่เด้อเดี๋ยวสิขึ้นอ่า Facebook ให้หรือว่าเบอร์โทรติดต่อเบอร์โทรติดต่อโทรติดต่อแล้ว
เก้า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 ลืมเบอร์
เอาเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เก้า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 มันเบอร์
เอาเอาดีๆเอาดี
มีบ่มี
ๆบ่มีเอาดีๆเบอร์เท่าไหร่เบอร์แจ้งเนาะ
เฟซบุ๊กบี้อุไรวันกุมารเมืองเด้อ
มีอันกิจการส่วนตัวบ่แบบ
มีขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าขายเครื่องออนไลน์
เครื่องออนไลน์ ขายทุกอย่าง
ครับขายทุกอย่างครับส่งบ่
ส่งถึงที่
ส่งถึงที่
ทั่วประเทศเลย
บ่เห็นเลย
เพจขายทุกอย่างเด้อ
อืม
ขายทุกอย่าง บี แอล ไปเบิ่งโลด
เออเดี๋ยวสิขึ้นให้
มีทุกอย่างถือกว่าท่านอื่นแน่นอน
โอเค ถามว่าหดนี่นะบามือหดบ่หรือว่าจังได
อันนี้เขาหดทุกมื้อเลยเนาะ
หดทุกมือบ่
ตอนเช้าก็หดหดเช้าแลง
ตอนเช้าลุกจากโมง
ตอนเช้าลุกห้าโมง
ลุกห้าโมงเป็นหยังคือลุกเช้าแท้
อ่าก็แม่บ้านแม่เฮือนหันนะเนาะต้องได้ซ้อมไว้เนาะ
อ๋อแม่นเด้อเนาะ
เฮือนสามน้ำสี่ต้องได้เห็นเลย
ตัวมันสามมันอย่าง
เฮือนสาม
เออเฮือนสามเนี่ย
เฮือนครัว
เฮือนครัวสามหลัง เอาเอาเฮือนสามเฮือนสี่นี่ยังเว้าดีๆเว้าดีๆเอาเว้าดีๆเอาเอาดี
เขาบ่จื้อว่าอย่าว่า
ๆอ่าบ่จื้อเนาะอืมจะเป็นบ่จื้อแล้วแล้วนี่สิไปใส่ต่อนี่
เฮือนแล้วหว่าเขาก็ออกกำลังกาย
เดี๋ยวเราออกกำลังกายเนาะปกติเป็นทุกมื้อเขาออกกำลังกายแม่นบ่
กะขี้ข้านกับบ่ออก
อืมกี่ครั้งเอาแล้วได้บาทนี่ออกกำลังกายอันเอ่อตัวอย่างไม่มักเล่นกีฬาประเภทใด
อ่าส่วนหลายกะวอร์มร่างกายแล้วก็
ออกกำลังกาย
ตีดอกตีดอกจะมักที่สุดเลยกับ
ตีดอกจะมักเลย
ย่าง
ย่าง
แม่นเพราะว่ากีฬาอื่นเนาะสำหรับน้องมันจะเล่นบ่ได้ดิ้นเอาแนวซอฟๆแต่ว่าให้ได้ออกทุกมื้อค่ะนะ
เอาถุงมือเนาะ
แม่น
ไปเสร็จตัวนี้ได้และบ่
ย่าง
คือหดหลายแท้มื้อนี้
เอาให้มันสมัครนะ
อืมแต่ละมื้อคือว่าหดอ่าสองสามบวยสองสามบัวเนาะเบอร์สองสามบวย
ไปรู้
นี่ผักนะพี่ไอ้น้องอืม
A few moments later.
มันที่กันโพดว่า
One
แม่นที่ที่ก็ว่าได้เรือบ่ถือดินก็ว่าได้
มะเขือตัวนี้นะ
อืมปลูกไว้โลดมะเขือนะ
ท่านผู้ชมที่จบไปนั้นเนาะก็แม่นการหดผักของเฮาในแลงมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้ละวันหยัง
สำหรับมื้อนี้ก็ มื้อนี้วันอังคาร
เออที่อะไร
ที่สิบหกเอ่อ
อืม
ที่สิบหกเนาะของแต่ละแลงของเฮาเนาะจะได้เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็เฮาก็จะฝากช่อง BINLY Studio เนาะขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจของเฮาในคลิปต่อไปเนาะบางทีเอาตามเรียกร้องของอันท่านผู้ชมเนาะว่าอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังแหน่เนาะเฮาก็คันเฮาเฮ็ดได้เฮาก็จะเฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะบ๊ายบายขอบใจ